ราศีมังกรได้ไพ่สิบดาบนะครับก็คือชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพ
อืม ค่ะ
นะครับในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเจ็บป่วยไม่สบาย
อ่า
หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายของคนในครอบครัวชาวราศีมังกรอาจจะต้องได้เข้าไปเป็นธุระปะปังหรือไม่ก็ต้องพาคนเจ็บคนป่วยไปหาหมอ
อื ม อืม ค่ะ
หรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะครับหรือตัวคุณเองอาจจะมีสุขภาพที่อ่อนแอก็เป็นไปได้นะครับกับอีกด้านหนึ่งก็คือสิบดาบเนี่ยถ้ามองในแง่ของงาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
งานก็คือในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล
อืม
งานเกี่ยวกับประกันงานเกี่ยวกับตำรวจทหาร
อืม
งานที่ค่อนข้างจะอยู่ในภาวะที่เสี่ยงนะครับจะนำโชคดีมาให้
อืม อ่า
หรือตัวคุณเองอาจจะได้เข้าไปทำประกันเคลมประกันก็ได้นี่คือราศีมังกรนะครับถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักชาวราศีมังกรช่วงนี้ก็แน่นอนครับคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องได้เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยไม่สบาย
อ่า ค่ะ อื
ของคนรักของคนในครอบครัว
ม ค่ะ
นะครับหรืออีกด้านหนึ่งคุณจะต้องได้เกี่ยวพันกับคนที่มีสายอาชีพที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล
แพทย์
ประกันแพทย์หมอตำรวจทหารเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตคุณก็ได้นะครับหรือลูกหลานอยากจะไปสอบเกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาลก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นี่คือชาวราศีมังกรครับผมครับ
อื ม ค่ะ อ่า อืมค่ะ อ่า มังกรก็ดูแลสุขภาพกันไป อ่ะ